ค่ะวันนี้ก็เราจะมาอยู่กันที่สวนจตุจักรนะคะ มาทัวร์นอกรอบ
มาทำอะไร
มาเที่ยว มาเดินเล่น
ชนะ
ใช่ มาเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้
ถ่ายอะไร
ถ่ายแกไง
ถ่ายทำไม
นี่
สวัสดีครับ
พี่อมยิ้มนะคะ
สวัสดีครับก็มาอยู่ที่สวนจะจะตั้งทำไม
เอาเหรอ
ก็ตอนนี้อยู่ที่สวนจตุจักรที่พิเศษไงใช่ไหม <laughs> ลงวันพุธ
ใช่ น่ะแล้วไงต่อ
ก็แค่นี้ไม่มีอะไรแล้ว
เดี๋ยวมีเสื้อโปรโมทไง
เอา เอาเอาต่อ
เอา แล้วยังไงอะ
แล้วไงวันนี้มามาเดินทำซื้ออะไร
มาซื้อของ
ซื้ออะไร
พี่บอกพกตังค์มาเจ็ดร้อย
ก็ จะจะไม่ซื้ออะไรแล้ว จะซื้อเท่าที่งบ
ใช่เหรอ
ใช่ จะไม่ยืมตังค์ใครด้วยทำได้
ทำได้เหร อ ยากนะ
เดี๋ยวคอยดู
ใช่จริงๆอย่าพูดดิ ก็ไปเดินดูกันนะคะ บ๊ายบาย
Girl, would you please come into my world? Girl, would you please come into my world? Girl, would you please come into my world? Girl, would you please come into my world?
สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้เหลือตังค์สามร้อยบาทนะ
จากเท่าไหร่
จากเจ็ดร้อย
โอ้เหลือตั้งเยอะ
เฮ้ย ไม่เยอะอะไม่ยืมตังค์ด้วย เดี๋ยวคอยดูจะใช้ให้หมด
แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกัน
ไม่ยืมด้วย กำลังจะเดินไปแถวนั้นอะ
ตอนไหนอะ
ไปท้ายซอย
ไปทำอะไร
ไปซื้อของ
ซื้อของอะไรอีก
ไปถ่ายพี่อมยิ้มมั่ง
ใช่ ซื้อของอะไรก็ได้ ก็เดินดูเดินเล่น
อ๋อ
ก็มาซื้อของ
แล้ววันนี้ได้อะไรมาบ้าง
ก็ได้ ได้อันนี้มา
คือ
มันคือกระเป๋าเป้
อันนี้เอาออกให้ไหม
กระเป๋าเป้แล้วอะไรอีก
ใช่ ก็ ช่วย แล้วก็อะไรดี แล้วก็มีกางเกง
ออกมาออกมาให้ดูให้ดูให้ดู
กางเกง
<laughs> มีเสื้อไหมเนี่ย แล้วก็มีเสื้อ <laughs> เก็บไป
มีเสื้ออีก
ได้แค่สามอย่าง
จริงเหรอ
ใช่
อีกสามร้อยก็ได้อีกเอาสักอีกอย่าง
โอ้ยได้เยอะ
ไม่เยอะอ่ะ
โอ
เดี๋ยวต้องร้อดูว่าจะได้กี่อย่าง
โอเค
Would you please, girl, would you please come into my world? Would you please, come please come into my world?
มานั่ง เขาเห็นครึ่งตัวนะ
สวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีค่ะ <laughs> อะไรเหรอ
หมดตูดยัง
ฮะ
หมดเงินยัง
เหลืออีกร้อยหนึ่ง
เหลือร้อยหนึ่ง
ซื้อหมวกมาเนี่ย
อืม
ใครก็ไม่รู้บังคับซื้อ
ใครอ่ะ
เนี่ยสองคนเนี้ย
ใครอ่ะ มาแล้วเนาะดูดูดูพี่พี
เหลือร้อยหนึ่งไม่ซื้ออะไรแล้วจริง
จริงเหรอ
จริง
ซื้อได้
จริงอ่ะ
ความเข้าใจ ถึงแม้ว่าเรานั้นจะห่างแค่เพียงหลับตาก็ใกล้ รักที่ไม่มีวันจางมันคงจะอยู่ไม่ไกล Surprising you with offer.